วันนี้เรามีกิจกรรมปั้นดินเบาตามเสียงเรียกร้องจากเด็กๆกันนะคะ อันดับแรกเราก็จะเตรียมดินมาลงพื้นบนกระดาษหรือว่าอาจจะเป็นแผ่นพลาสติก หรืออาจจะเป็นแผ่นผ้าใบอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีขนาดที่คงทนและเหนียวแน่น และอยู่ได้นาน ที่มันสามารถรองรับกับน้ำหนักของดินได้นะคะ ซึ่งดินเบาเนี้ยมันจะมีน้ำหนักที่เบามากๆ พอแห้งแล้วเขาก็จะแข็งตัวเลย ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลงดินไปบนพื้นให้เต็มแผ่นพื้นหลังของเขาเลย นักเรียนอาจจะใช้ดินหลายๆสีก็ได้นะคะ ในการทำพื้นหลัง เช่นต้นแบบอาจจะใช้สองสี อันดับต่อไปนะคะ ก็เป็นการปั้นดิน ซึ่งในแบบของครูก็จะเป็นธีมดอกไม้ แต่ครูใช้ประมาณ สามถึงสี่ สี สีหลักๆก็คือสีฟ้าและสีเหลือง จากนั้นครูก็จะใช้สีอื่นๆแทรกลงไปด้วย อันนี้ในขั้นตอนนะคะ เป็นขั้นตอนคร่าวๆ ให้นักเรียนดูเพื่อความเข้าใจ แต่เราสามารถใช้วิธีการปั้นแยกเป็นชิ้นๆได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ามันสามารถนำกลับมาติดได้เหมือนเดิม และสามารถทำต่อได้เรื่อยๆเลย ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่ามันจะละลายหรือว่ามันจะเสียหายอะไรนะคะ การใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นพวกไม้ปั้นดิน มีไว้เพื่ออะไร เพื่อการสร้างลวดลายของดินปั้นของเรานั่นเอง ถ้าหากเราไม่สามารถทำลวดลายของมันเองได้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ดีเลยสำหรับพวกเราขออนุญาตวาร์ปไปตอนเสร็จเลยละกัน นี่คืองานที่เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการเคลือบงานนะคะ เพื่อให้งานมันมีความเงาและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งสามารถทำให้ผลงานเนี้ยอยู่กับเราได้นานมาก อะขอว่าไปตอนที่เคลือบเงาเสร็จเลยละกัน และนี่ก็คืองานที่เคลือบเสร็จแล้วและน้องก็กำลังจะแห้ง สรุปว่าน้องรอดอยู่ไหมคะ ช่วยตอบกันด้วยนะ